มขยมเสียบมาเอาใจแฟนมวยครับโอ้โหดูครับลูกบวกบวกต่อยท้องตัดลำตัวตั้งศอกกระแทกออกไปต่อยฟันฟันแล้วลวงท้องครับโอ้เอาแล้วครับโอ
โอ้
้
เอาละครับ ปลดล็อกไปแล้วครับได้นับแปด รอดไม่รอดพี่แกะรอดไม่รอด
เอาดูครับปิดเกมได้ไหมปิดเกมไหมโอ้คุณพระระฆังช่วยไว้ก่อนครับเอา ปฐมพยาบาลเป็นการใหญ่นะครับพี่เลี้ยงครับหมดยกที่สาม
How much How much เท่าไหร่ How much
โอ้น่าจะเป็นหลักแสนแล้วครับ
อ่าเอา
น่าจะเป็นแสนแล้วครับถ้าพลิกสถานการณ์ได้ ก็เวลายังอีกยาวไกลได้ครับยกสี่กับยกห้าตอนนี้เป็นยกสี่อยู่ เอาละครับ ยา ยาฉีดให้นักมวยเป็นยากระตุ้นยาวิเศษ เอาค้ำขวางผลักออกไป
ยังเหมือนเดิมครับแม้ว่าจะได้นับเพชรนำชัยสจโต้งปราจีน ยังเดินเปิดเกมขยี้ครับ แม่หน้าผากปั้นหนึ่งนั้นมีลูกมะกรูดเล็กๆครับ แต่ว่ายกที่ผ่านมานั้นได้นับเอาครับเสี่ยงศอกครับเดชภาคิน ปักและเสียบ
ถอยไม่ได้แล้วครับมันไม่มีอะไรจะเสีย โดนนับแปดในยกที่สามนี่ต้องเรียกคะแนนคืนนั้นบวกกันไปเลยบวกกันไปเลยแบบใครดีใครอยู่โอ้ดูแกทุ่มเทมากครับเดชภาคินอุ้ยโดนต่อยท้องครับ เอาแล้วเพชรน้ำชัยฟันฟันคืน
โอ้โห ถูกใจครับถูกใจแฟนๆก็แบบนี้ เอาละครับ ต้องบอกว่าเป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดเล่นลำตัวเล่นลำตัวเล่นหน้าต้องถอยครับเดชภาคินทำท่าหายใจไม่ทั่วท้องทำท่าหายใจไม่ทั่วโอ้เรียบร้อย้
โอ ไม่
เรียบร้อยโรงเรียนสจโต้งครับโอ้โห
ไม่ต้องนับเลยครับ
ไปเลยครับ
โอ้แกเร่งเต็ม steam เลยครับแต่ว่าโดนบวกจังหวะสอง ทั้งลวงท้องทั้งฟัน นี่นะครับเพชรนำชัยสจโต้งปราจีนจากจังหวัดศรีสะเกษเป็น